หลังจากสงกรานต์แล้วนะครับ เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ ก่อสร้างทางรถไฟทางคู่นะครับ โครงการทางคู่ สายใต้นะครับก็ ดำเนินการนะครับ ก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็เป็นช่วงทางหลีกนะครับ ในย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ส่วนนี้เป็นงาน เรียงไม้หมอนนะครับ เรียงหมอนคอนกรีตนะครับ เราจะเห็นในย่านนี้นะครับ มี ทางคู่แล้วก็ทางหลีก จำนวนมากนะครับ ที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ บริเวณใต้สะพาน เกือกม้านะครับ คาดว่าหลังสงกรานต์นะครับ เมื่อ คนงาน กลับมา กันครบแล้วนะครับ ก็จะมีการเร่งดำเนินการนะครับ ก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่หยุดช่วงสงกรานต์มานานนะครับ นี่ก็เป็นงานวางหมอนคอนกรีตนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุก โครงการนี้นะครับทำให้เกิดการจ้างงานนะครับ จุดประสงค์หลักก็คือทำให้เกิดการจ้างงาน ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับจะเป็นช่วงจุดตัดทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เราเลยเห็นว่ารถไฟ ทางรถไฟที่วางมานะครับ จะ เหมือนทางรถไฟขาดนะครับ จริงๆแล้วคือ เว้นช่วง จุดตัดนะครับ เพราะว่าสะพานยังไม่แล้วเสร็จนะครับ การวาง ทางรถไฟนะครับ ก็ยังมีอุปสรรคนะครับ นี่นะฮะบริเวณจุดตัดนะครับ จุดตัดนะครับ ทางรถข้ามนะครับ ก็เลยทำให้การวางทาง บริเวณย่านนี้นะครับชะงัก ที่บริเวณจุดตัดแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นว่ามีหมอนคอนกรีตแล้วก็ทางรถไฟนะครับ มารออยู่แล้ว แล้วก็มีการ สร้างจุดตัดชั่วคราวขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำการ วาง ทางรถไฟนะครับ วางรางรถไฟบริเวณจุดตัดเดิมนะครับ จะถูกรื้อออกนะครับ ครับเพื่อนๆหลังสงกรานต์นะครับ ก็พามาชม การวางหมอนคอนกรีตนะครับ ก่อนที่จะมีการวางทางรถไฟนะครับ ในย่านของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมุนทีหลังเอาไป
แล้วพบกันใหม่นะครับ